ความที่เป็นประเทศชาตินะครับถ้าย่อลงไปเป็นครอบครัวนะ พ่อแม่ทะเลาะกันรุนแรงลูกเปิดประตูมาเรียกคุณพ่อคุณแม่โอ้โหใจบางทีมันหายเลยนะครับแต่อันนี้เรื่องใหญ่กว่านั้นนะครับผมอันนี้เป็นเรื่องของบ้านเมืองและพวกเขาจะเป็นอนาคตต่อไปที่จะดูแลประเทศที่เราอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือบทเพลงเทียนคุณธรรมเชิญทุกท่านสดับรับชมได้ณบัดนี้ครับ
บ้านของเรา มืดลงหรือไร จะมองไปหนใดดูหวาดกลัว ไรแสงสว่างมองทางในหัวใจมืดมัวเงามนเงาสลัวหยุดยั้ง มองหาเทียนข้างในหัวใจ ที่ถูกความมืดมิดเข้าปิดบัง แสงจากสามเล่มเทียนที่รอคอยให้ความสว่างเพื่อส่องนำทางให้บ้านเรา หนึ่งแสงคือสามัคคีหนึ่งแสงคือซื่อและสัตย์ อีกหนึ่งคือความกตัญญู จุดเทียนทั้งสามเล่มให้สว่างกระจ่างในใจของชน บ้านที่เคยอับจนจะมองเห็นทางจุดเทียนให้มันสว่างกระจ่างให้เต็มหัวใจให้นานเท่านานแม้เวลาผ่าน ส่งเปลวเทียนสาดแสงไปต่อ มองหาเทียนข้างในหัวใจ ที่ถูกความมืดมิดเข้าปิดบัง แสงจากสามเล่มเทียนที่รอคอยให้ความสว่างเพื่อส่องนำทางให้บ้านเรา หนึ่งแสงคือสามัคคี หนึ่งแสงคือซื่อและสัตย์ อีกหนึ่งคือความกตัญญู จุดเทียนทั้งสามเล่มให้สว่างกระจ่างในใจของชน บ้านที่เคยอับจนจะมองเห็นทางจุดเทียนให้มันสว่างกระจ่างให้เต็มหัวใจให้นานเท่านานแม้เวลาผ่าน ส่งเปลวเทียนแสงแสงต่อไป หนึ่งแสงคือสามัคคี หนึ่งแสงคือซื่อและสัตย์ อีกหนึ่งคือความกตัญญู จุดเทียนทั้งสามเล่มให้สว่างกระจ่างในใจของชน บ้านที่เคยอับจนจะมองเห็นทางจุดเทียนให้มันสว่างกระจ่างให้เต็มหัวใจ ให้นานเท่านานแม้เวลาผ่าน ส่งเปลวเทียนแสงแสงไปต่อ